C01 เมนูระบบ C01 เมนูระบบจะใช้สำหรับเพิ่ม ลบ ปรับปรุงแก้ไขเมนูหลักในการใช้งานระบบ ซึ่งในการทำงานประกอบด้วย 3 ขั้นตอนคือ 1. การสร้างชื่อเมนูหลักที่ต้องการให้แสดงในระบบ 2. การกำหนดการเชื่อมโยงว่ามีการเชื่อมโยงหรือลิงก์ไปที่ไหน 3. การกำหนดเมนูย่อยภายใต้เมนูหลักที่สร้างไว้ มาดูการทำงานที่หน้าจอกันครับ จากตั้งค่าระบบ คลิกเข้าสู่ C01 เมนูระบบจะพบหน้าจอดังนี้ครับ เรามาดูรายละเอียดตารางกันก่อนนะครับ เริ่มจากคอลัมน์ ลำดับที่เป็นการจัดลำดับของเมนูว่าอยากให้อยู่ลำดับไหน โดยพิมพ์เลขลำดับที่ต้องการและคลิกที่ปุ่มจัดลำดับ แล้วลำดับจะเปลี่ยนตามที่ต้องการครับ ชื่อเมนู คือชื่อเมนูหลักที่แสดงในระบบครับ ตามตัวอย่างจะมีเมนูโครงสร้างและตำแหน่ง เมนูข้อมูลบุคลากร เชื่อมโยงคือการเลือกประเภทการเชื่อมโยงข้อมูลว่าลิงก์ไปที่ไหน เมนูย่อยจะเป็นจำนวนเมนูย่อยภายใต้เมนูหลักแต่ละอันครับ เช่น โครงสร้างและตำแหน่งมีเลข 3 ตรงนี้คือมี 3 เมนูย่อยครับ โดยสามารถคลิกที่เลขจำนวนเพื่อเข้าไปจัดการเมนูย่อยภายใต้เมนูหลักได้อีกครับ สัญลักษณ์ดินสอ คือ แก้ไข ปรับปรุง เมนูรายการนั้นๆ เมื่อคลิกแล้วข้อมูลเดิมก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้ เราก็พิมพ์แก้ไข ปรับปรุงได้เลย และกดแก้ไข แต่หากไม่ต้องการแก้ไข ก็กดยกเลิก สัญลักษณ์กากบาท คือ ลบเมนูรายการนั้นๆ เมื่อกดลบจะมีหน้าจอยืนยันการลบอีกครั้ง หากต้องการลบกดปุ่มโอเค หากไม่ลบกดปุ่ม Cancel ครับ แสดง คือ ต้องการให้เมนูนี้ปรากฏออกมาในหน้าเมนูหรือไม่ หากติ๊กเครื่องหมายถูก คือแสดงให้เห็น หากไม่มีหรือติ๊กออกแบบนี้ ก็คือไม่แสดงครับ ส่วนด้านบนปุ่มเพิ่มข้อมูล จะใช้เมื่อต้องการเพิ่มเมนูหลักเข้าไป ลองทำกันดูเลยนะครับ คลิกที่เพิ่มข้อมูล พิมพ์ลำดับ 14 ชื่อเมนูคือพิมพ์ชื่อต้องการใช้เป็นชื่อเมนู เช่น ทดสอบบุคลากร พิมพ์เลยครับ ส่วนเชื่อมโยงสามารถทำได้ 2 วิธีครับ คือ เลือกไม่ระบุ คือการไม่ระบุชื่อไฟล์ แสดงว่าต้องการให้มีเมนูย่อยลงไปอีก ส่วนอีกแบบคือ ระบุชื่อไฟล์ที่ต้องการลิงก์ไป เมื่อครบเรียบร้อยแล้ว กดเพิ่มข้อมูล เมนูที่เพิ่มขึ้นก็จะไปแสดงที่ตารางด้านล่างตรงนี้ครับ แต่หากพิมพ์แล้วไม่ต้องการก็กดที่เคลียร์ครับ ทีนี้มาดูสัญลักษณ์เหนือตารางกัน ซึ่งจะใช้กับทุกตารางในระบบเลยครับ เป็นสัญลักษณ์การจัดเรียงครับ ดาวสีแดงหมายถึงคอลัมน์นั้นสามารถเรียงลำดับได้ ลูกศรลงหมายถึงจัดเรียงจากมากไปน้อย โดยคลิกตรงหัวตารางแบบนี้ การจัดเรียงข้อมูลในคอลัมน์ก็จะเปลี่ยนไปครับ ลูกศรขึ้นหมายถึงเรียงจากน้อยไปมากตามนี้ครับ การใช้งานไม่ยากเลยนะครับ C02 กลุ่มผู้ใช้งานระบบ เมนู C02 กลุ่มผู้ใช้งานระบบ จะเป็นเมนูสำหรับการเพิ่ม ลบ ปรับปรุงแก้ไข รวมถึงการกำหนดกลุ่มผู้ใช้งานระบบ หรือผู้ใช้งานระบบครับ เรามาดูผังการทำงานกันก่อนดีกว่านะครับ กลุ่มผู้ใช้งานระบบ จะต้องเริ่มจากการสร้างรหัสกลุ่ม ตั้งชื่อกลุ่ม กำหนดระดับกลุ่ม หมายถึง สิทธิการเข้าถึงข้อมูลว่าเข้าถึงได้ระดับไหน เมื่อมีกลุ่มแล้วก็ต้องมีสมาชิกในกลุ่มนั้น คือการเพิ่มรายชื่อผู้ใช้งาน ว่าต้องการให้กลุ่มที่สร้างขึ้นมีใครอยู่ในกลุ่มนั้นๆ หลังจากนั้นเมื่อได้รายชื่อแล้ว ก็กำหนดสิทธิเมนู คือกำหนดสิทธิการใช้งาน ว่าให้ใครเห็นเมนูใดได้บ้างครับ และสุดท้ายกำหนดสิทธิการเห็นฐานข้อมูลของแต่ละกลุ่มครับ ตรงนี้มีข้อสังเกตนะครับ ในการกำหนดสิทธิหากไม่เห็นเมนูที่ต้องการเพิ่มสิทธิการใช้งาน เราต้องไปเปิดการใช้งานที่เมนู C01 เมนูระบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เรามาดูการทำงานกันเลยนะครับ จากเมนูตั้งค่าระบบ ใช้เมาส์คลิกที่ C02 กลุ่มผู้ใช้งานระบบจะพบหน้าจอแบบนี้ครับ ท่านสามารถเพิ่มข้อมูลกลุ่มผู้ใช้งานได้ที่กรอบเพิ่มข้อมูล โดยพิมพ์ข้อมูลดังต่อไปนี้ รหัสเป็นการระบุรหัสประจำกลุ่มผู้ใช้งานระบบ จะใส่เป็นชื่อหรือเป็นตัวเลขก็ได้ครับ ชื่อกลุ่ม ระบุชื่อกลุ่มผู้ใช้ระบบที่ต้องการ ลำดับที่ ระบุลำดับที่ที่ต้องการ ตรงนี้ไม่ระบุก็ได้ครับ เสร็จแล้วกดเพิ่มข้อมูล ข้อมูลก็จะไปแสดงอยู่ในตารางแบบนี้ครับ หากต้องการล้างข้อมูลให้กดเคลียร์ครับ แก้ไขระดับกลุ่มผู้ใช้งาน เมื่อคลิกเข้ามาจะพบรายละเอียดดังนี้ ประเภทบุคลากร คือให้กลุ่มผู้ใช้งานนี้เข้าถึงประเภทบุคลากรแบบใด เช่น ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราว หรือทั้งหมดครับ ระดับสิทธิการใช้งาน คือให้เห็นข้อมูลระดับใด เช่น ประเทศ จังหวัด กระทรวง กรม สำนัก กอง หรือต่ำกว่าสำนัก กอง 1 ระดับครับ เช่นเห็นระดับศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นต้น โครงสร้างส่วนราชการสามารถเลือกได้จากโครงสร้างตามกฎหมาย หรือโครงสร้างตามมอบหมายงาน หรือทั้งสองแบบครับ เลือกส่วนราชการของตนเอง เช่น จังหวัด กระทรวง กรม สำนัก กอง หรือต่ำกว่าสำนัก กอง 1 ระดับ เรียบร้อยแล้ว กดแก้ไขเพื่อบันทึกข้อมูล หรือหากไม่ต้องการบันทึก ก็กดยกเลิกครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้ว กดปิดหน้าต่างนี้เพื่อกลับไปทำส่วนอื่นๆต่อกันครับ กลับมาดูที่ตารางกันต่อนะครับ ต่อไปรายชื่อ ส่วนนี้เป็นการเพิ่มรายชื่อผู้ใช้งาน การสร้าง username ที่ใช้ในการเข้าระบบ เข้าไปในชื่อกลุ่มที่สร้างไว้ครับ โดยเพิ่มรายชื่อผู้ใช้งานเข้าไปทีละคน ให้คีย์ข้อมูลเข้าไปใน field ได้แก่แถบแรกข้อมูลเข้าระบบ กลุ่มชื่อผู้ใช้งานเป็นการแสดงกลุ่มผู้ใช้ระบบ ชื่อผู้ใช้งานคือชื่อ username ที่จะใช้ในการเข้าระบบ สมมติว่าเป็นชื่อพร1234 รหัสผ่านคือระบุรหัสผ่าน เช่นพร @2345x ยืนยันรหัสผ่าน โดยระบุรหัสผ่านซ้ำเหมือนเดิมอีกครั้ง ต่อมาในแถบข้อมูลส่วนตัว คำนำหน้าชื่อ ระบุคำนำหน้าชื่อของผู้ใช้ระบบ เช่น นาย ชื่อสกุล ระบุชื่อสกุลของผู้ใช้ระบบ สำนัก กอง ระบุชื่อหน่วยงานของผู้ใช้ระบบ อีเมล ระบุที่อยู่อีเมลของผู้ใช้ระบบ เบอร์โทร ก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะครับ เบอร์แฟกซ์ ระบุหมายเลขโทรสารครับ เมื่อเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว กดที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล เมื่อเพิ่มแล้ว ชื่อก็จะปรากฏในตารางครับ หากไม่ต้องการเพิ่ม ให้กดปุ่ม เคลียร์ ในตารางจะมีชื่อใหม่เข้ามาแล้วนะครับ หากต้องการแก้ไขกดสัญลักษณ์ดินสอ ข้อมูลจะแสดงออกมาให้แก้ไข หรือกดปุ่มกากบาท ถ้าต้องการลบแบบนี้นะครับ และจะมีหน้าจอยืนยันหากต้องการลบ ให้กดปุ่มโอเค หรือหากต้องการยกเลิก ให้กดปุ่ม Cancel ครับ เรียบร้อยแล้ว คลิกที่รายการกลุ่มผู้ใช้งาน เพื่อกลับสู่หน้าจอ กลุ่มผู้ใช้งานดังเดิมครับ สิทธิเมนู คือการกำหนดสิทธิในการเข้าดู เพิ่ม แก้ไข ลบ ข้อมูลใด ๆ ของรายการเมนูหลักต่างๆ ของผู้ใช้แต่ละกลุ่มครับ เช่น เราต้องการกำหนดสิทธิของกลุ่ม ผู้ดูแลระบบ ว่าต้องการให้สิทธิในการใช้งานอะไรได้บ้าง เริ่มต้นโดยคลิกที่สิทธิเมนูตรงนี้ครับ หน้าจอจะแสดงชื่อเมนู และสิทธิในการใช้งานตามตารางครับ ชื่อเมนู ตรงนี้จะแสดงชื่อเมนูหลักของระบบ ด้านหน้าชื่อเมนูหลักจะมีเครื่องหมายบวกเล็กๆ คลิกตรงนี้จะแสดงชื่อเมนูย่อยออกมาครับ แสดง คือ การกำหนดสี่เหลี่ยมตรงนี้ เครื่องหมายถูกก็จะปรากฏขึ้นมา เมนูไหนที่ไม่ให้ดูก็คลิกเอาเครื่องหมายถูกออกไป แล้วก็กดปุ่มแก้ไขครับ เพิ่ม คือผู้ใช้ระบบกลุ่มนี้สามารถเพิ่มเติมเมนูหลักย่อยได้หรือไม่ แก้ไข คือให้ผู้ใช้ระบบกลุ่มนี้สามารถแก้ไขเมนูหลักย่อยได้หรือไม่ ลบ คือให้ผู้ใช้ระบบกลุ่มนี้สามารถลบเมนูหลักย่อยได้หรือไม่ รายงาน คือให้ผู้ใช้ระบบกลุ่มนี้ออกรายงานหรือเรียกดูรายงานได้หรือไม่ ยืนยันคำสั่ง คือให้ผู้ใช้ระบบกลุ่มนี้ ยืนยันคำสั่งของเมนูหลัก ย่อย วิธีการทำงานก็เหมือนกันครับ ถ้าเมนูไหนสามารถทำได้ ก็คลิกให้มีเครื่องหมายถูก เมนูไหนไม่ได้ก็เอาเครื่องหมายถูกออกไป แล้วกดปุ่มแก้ไขครับสำหรับหน่วยงานที่ต้องการออกรายงานย้อนหลัง ท่านต้องเตรียมฐานข้อมูลที่ท่านสำรองไว้เข้าไปในฐานข้อมูลหลัก และทำการกำหนดค่าในส่วนฐานข้อมูล ซึ่งเป็นการกำหนดให้แต่ละกลุ่มผู้ใช้งาน สามารถเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลคนละตัวได้ หากไม่กำหนดค่าในส่วนตัว ระบบจะไม่สามารถใช้ข้อมูลจากเมนู C04 เลือกประเภทฐานข้อมูล DPIS ได้ครับ